โอเคเรา มาถึงตรง ฐานพักกลางทางแล้วฮะ ทางมันเป็นหินเนี่ยแต่ไม่ค่อยชัน แต่ขับยากมากเลยทางเป็นหิน แต่ฝั่งเนี้ยอีกครึ่งหนึ่งที่เราจะกลับเนี่ย ทางเรียบ แต่ทางชันมาก
ครับ ตอนนี้ก็ ขับมาจากฐานพักกลางทางขึ้นมาถึงยอดเนินเสาธงแล้วฮะ ก็คือจาก part แรกอะฮะที่ผมขึ้นมาแต่ผมไม่ได้อัดขาขึ้นให้ให้ดูฮะ เดี๋ยวเรามาดู ขาลงกันดีกว่าฮะ ขาลงช่วงเนินเสาธงเนี่ยฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ทางลงมันเป็นยังไงแล้วตอนขึ้นผมขึ้นมาได้ยังไงฮะ ดับเครื่องอีกแล้วฮะดับทำไมเนี่ย ลืมฮะ ลืมว่า ดับเครื่องไป เอ บี เอส มันก็ทำงานอยู่ดีแล้วก็ แล้วช่วงนี้มันต้องใช้แตรฮะดับเครื่องมันใช้แตรไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องกลับมาสตาร์ทเครื่อง เพื่อให้ใช้แตรได้ ตรงเนินเสาธงนี้ก็เป็น จุดที่ชันที่สุดของ ทางไป ดอยสอยมาลัยดอยสอยดาวนี่นะ ชันมากนะตรงนี้ ชันสุดเลย นี่คือกำเบรกสองมือแล้วก็ใช้เท้าลาบกับพื้นนะเนี่ยตรงนี้ ไม่งั้นนี่เอาไม่อยู่ฮะ ไม่งั้นรถ ไหลเร็วมาก ตรงนี้นี่วิวสวยมากเลยฮะ วิวแบบ สวยเลยอะมองได้แบบสุดลูกหูลูกตา ตอนนี้คนซ้อนก็ <laughs> แฟนผมก็กำลังเดินลงไปฮะ
เดี๋ยวเราไปจอดรองล่าง
ต้องค่อยๆหยอดนะตรงนี้ ทางชันมากฮะแต่โชคดีที่ทางมันเรียบแล้วฮะเขาทำให้ทางมันเรียบแล้วก็เลยแบบ ไม่ได้ยากมากฮะ แต่ก็ไม่ได้ง่าย ตรงนี้นี่เป็นแบบ เป็นแป้งเลยฮะ ทางเป็นแป้งเลย ต้องค่อยๆเดี๋ยว ลื่นได้ฮะ ทางเป็นทรายเลยอะ โอเคฮะเราลงมา ถึงจุดตรงนี้แล้วเดี๋ยวจอดรอแฟนก่อนฮะ
ปวดแขนนี่ยกรถหรือเปล่า
ไม่รู้อะ
พี่ว่าน่าจะยกรถ
ขาปวด ปวดปวดต้น
ตรงนี้ซ้อนได้
ใช่ แม่งมีแต่ผู้ผู้ชายต้องทำให้ผู้หญิงบ่
เชือกหลุดนะ <laughs> เชือกหลุดนะผมก้มลงไปผูกไม่ได้ฮะ <laughs> โอเคฮะ ออกเดินทางกันต่อฮะ ตอนนี้แบตกล้องผมก็
อ่า
คือแบตอันนี้ก้อนสุดท้ายแล้วฮะ แบตก้อนสุดท้ายแล้วก็ ก็คือช่วงนี้คือผมจะ อัดยาวเลยฮะ จนกว่าแบตมันจะหมด ก็นี่คือแบบอัดปล่อยให้แบตมันหมดเลยฮะ ก็เดี๋ยว ชมกันยาวๆฮะ ช่วงขาลงจาก เนินเสาธงตรงนี้ฮะ จนกว่าแบตกล้องจะหมดครับ
เอ้ยรอดแล้วกู โอ้โอ้
ใจเย็นๆได้ไหม
ได้ได้ โอ้ shit โอ้หิน โอ้ย
ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ ไอ้ทางนี้ไม่ใช่ ทางนี้ลงไปตายอย่างเดียว ไอ้เขาขับรถลงมาได้ไงวะโคตรโหด
ใช่
กะเหลี่ยงไง
ทำสุดแล้วอ่ะ
ตรงนี้ต้องลายไหนวะเนี่ย ลายนี้
ไหวปะ
ไหวไหว โอเคลงนี้เบรกไหมแน่นอน โอ้ย มี เอ บี เอส โอ้ ขาตั้งขาตั้ง
จะพังไหมเนี่ย
ไม่ฟังไม่ฟังขาตั้งเป็นแค่เหล็ก อย่าโดนเครื่องเป็นพอ
โหดกว่าหน้าหนึ่งละมั้ง
โอ้น่าสบายกว่าเยอะ แต่หน้าต้องใช้เวลาเยอะกว่าไงอันนี้มันใช้เวลาแป๊บเดียว
ได้ไหม
ได้ได้
แคบนะ
ได้ได้ ลงไปในรูเลย โอ้เชียด
ได้ไหมอันเนี้ย
ได้ได้ ค่อยๆ ทีนี้ต้องลงล่องไปเลยอึ๊บหินหิน ใจเย็นเพชรใจเย็นเพชร ได้อยู่ อันนี้เลนซ้าย ลายซ้าย โอ้ย ใจเย็นเพชร โอ้โอ้
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้แหละ
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เธอต้องลงเดิน
มันไปเลย
ค่อยๆเดินอ่ะ
ทางจริงนี่ชันนะเนี่ยตรงนี้ ชันแบบ น่ากลัว ขี่รถลงทางแบบนี้นี่ของจริงนี่น่ากลัวอยู่ฮะ น่ากลัวกว่าดูในกล้อง แต่ทางนี้สวยมากเลย สวยงามมากเส้นทาง
วู้ สวยนะแต่ทางโหดชิบ
จากจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะ ลงไปถึงไอ้ตรงที่เป็นแปลงกระหล่ำฮะ แปลงกระหล่ำที่เรา มาหยุดจอดพักใน part แรกฮะ พอถึงแปลงกระหล่ำปุ๊บ ก็จะเป็นช่วงที่ทางที่เป็นป่าทางลงที่เป็นป่าป่า เสร็จแล้วก็จะถึงทางเข้า ด้านล่างสุดนะฮะ เราก็รอดแล้วฮะ
ปวดขาเหรอ
เราต้องลง
ไม่ต้องไม่ต้อง ค่อยๆไปวิ่งตามลาย วิ่งลงตามลายเออ เอ บี เอส ทำงาน
บรรยากาศเหมือนจะร้อนนะฮะ
โอ้
แต่จริงๆไม่ร้อนนะอากาศเย็นสบายมากเลยฮะบนบนเนี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง พักเบรกเฉย ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดได้อยู่ โอ้เชียชุดสี
ชุดสีคือ
พลาสติกไงสีรถเราอ่ะสีรถอ่ะ
คันมันใหญ่ได้แหละ
เฮิบเฮิบ
อันนี้ไม่ได้หรอก
โอเคฮะลงมาถึงข้างล่างแล้ว น่าจะตอนนี้น่าจะบ่ายสองโอ้โห ต้องใช้คำว่า เกือบไม่รอด เกือบไม่รอด นี่ผมรอดมาได้เพราะยางเลยเนี่ยไหนขอรีวิวยางดิ ยางนี่เลยฮะ Pirelli Diablo Rosso Scooter ยาง Pirelli Diablo Rosso Scooter ฮะพาผมรอด จาก เอ่อ เส้นทางสุดโหดนี้มาได้ โอ้บีบแต่แล้ววะ ดูฮะยาง ไม่มีรอยบาด นี่ผมไปปั่นกับหินมาเนี่ย สุดยอด Pirelli ทางดินก็ไปได้ครับ Pirelli Diablo Rosso สกูตเตอร์ ไม่มีแม้รอยบาด คือยางมันเหนียวมาก ยางเหนียวจนสามารถแบบ ปั่นรถหนักแบบ สองร้อยโล up อะรวมของอะขึ้นมาจากหินได้อะชันๆอะ ยางไม่เป็นไรเลยยางโหดมากนะ ยางนี่คือแบบสุดตีนอะ แล้วก็นี่ฮะ ชุดสายพานกับชุดคลัตช์ ชามคลัตช์โอ้โห ที่ไม่แบบงอแง น้ำหนักเกินสองร้อยโลนี่ก็ขึ้น doisoimalai ได้อะ แต่ก็อย่าขึ้นเลยฮะ เดี๋ยวพยายามไปถึงกำแพงเพชรให้ถึงสี่โมง
จากทางขึ้น doisoimalai เมื่อกี้ฮะเราก็ เดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านตากฮะเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปพักกันที่จังหวัดกำแพงเพชรฮะพักกันในตัวเมืองฮะ ก็เดี๋ยวไปนอน ที่รีสอร์ทฮะ คืนนี้ก็เดี๋ยวขอนอนแบบสบายๆหน่อยฮะ เหนื่อยมากเลยนะตอนนี้ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งฮะ วันที่หนึ่งมกรา ปีสองห้าหกสี่ครับ
อย่างหกร้อยเองที่พักแบบชาวบ้านชาวบ้านเลย
หนึ่งมกราแล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสองกว่าจะบ่ายสามแล้วมั้งฮะน่าจะประมาณบ่ายสามแล้วล่ะฮะตอนนี้ ตอนนี้ช่วงที่ขับถนนดำเนี่ยฮะก็ มีความรู้สึกว่ารถมันมีอาการฮะ รถเหมือนมีเสียงแปลกๆฮะ ผมก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันมันเสียงประมาณไหนแต่มันมีเสียงแบบรบกวนแปลกๆอะเสียงแบบเบาๆ คือรู้เลยว่ามันอันเนี้ยเสียงเนี้ยแปลกละ แล้วก็รถบิดก็ เหมือนมีอาการคลัตช์ลื่นนิดๆนะฮะ เหมือนมันลื่นๆสายพานมันลื่นๆนิดๆนะแต่ก็ไม่มีปัญหา ครับพอเราขับมาถึงตัวเมืองบ้านตากแล้วก็ ต้องขับต่อไปอีกเป็นระยะทางประมาณ แปดสิบเก้าโลฮะ เก้าสิบโลฮะ จากบ้านตากไป กำแพงเพชรฮะ ตัวเมืองกำแพงเพชร เก้าสิบโล ก็ในนี้ก็บอกว่าใช้ประมาณเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงฮะ กับอีกหกนาที แต่ ตอนที่ผมขับเนี่ยฮะ จากเนี่ยฮะ จากบ้านตาก ตากมากำแพงเพชรเนี่ยฮะ แปดสิบโล เก้าสิบโลนี่ ผมใช้เวลาไปเกือบ เกือบชั่วโมงครึ่งอะฮะ ชั่วโมงกว่าๆ ก็ คือ การขี่ไปกำแพงเพชรช่วงนี้ครับ ความรู้สึกนี่เหมือน ขับจากกรุงเทพมา ตากเลยฮะ ในวันแรกฮะ ความรู้สึกเหมือนกันเลยฮะ เพราะ เหนื่อยมากขับไปนี่แบบเมื่อไหร่จะถึงสักทีฮะ ขับไปตั้งแต่แบบแปดสิบกิโลกำแพงเพชร ห้าสิบโล อีกห้าสิบโล เมื่อไหร่จะถึงสักที ยี่สิบโล สิบโล คือ ยิ่งขับใกล้กำแพงเพชรเท่าไหร่ยิ่งแบบ เหมือนมันไกลมากขึ้นเท่านั้นนะ เหมือนมันแบบมันนานมากเลยครับ แต่ละกิโล สิบกิโลนี่คือแบบ เมื่อไหร่จะถึงกำแพงเพชรสักทีฮะ ความรู้สึกมันแบบ นานมาก ทำไมมันช้าเหลือเกินเนี่ย <laughs> คือแบบเหนื่อยมากเลย และช่วงที่ขับมากำแพงเพชรนี่ความเร็วก็ค่อนข้างตกฮะ ขับความเร็วอยู่ประมาณ เก้าสิบ ร้อย เก้าสิบ ร้อย ประมาณนั้นนะ เพราะ บีดไม่ออกแล้วฮะ เหนื่อยมาก จนมาถึงกำแพงเพชรเนี่ยครับ ก็ประมาณห้าโมงฮะ สี่โมงกว่า ห้าโมงก็ถึงกำแพงเพชรฮะ
แม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
ตอนนี้ก็อยู่กันที่ ตัวเมืองกำแพงเพชรฮะ กำลังออกจากที่พักฮะ กำลังจะ ออกไปหาอะไรกินฮะ ริมน้ำฮะ ริมน้ำปิงฮะ ก็เดี๋ยว รับชมบรรยากาศ ตัวเมืองกำแพงเพชรยามหัวค่ำฮะ หัวค่ำเมืองกำแพงเพชร ผมไม่เคยมาเลยนะ เมืองกำแพงเพชรนี่มาครั้งแรกฮะ เมืองกำแพงเพชรก็ค่อนข้างเงียบฮะ นี่คือตัวเมืองเลยนะฮะเนี่ย แต่แบบเงียบมากเลยฮะ นี่ก็ประมาณหนึ่งทุ่มฮะ หนึ่งทุ่มคืนวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกสี่ที่ตัวเมืองกำแพงเพชร เงียบมาก ก็ถนนช่วงนี้ก็มีการ ประดับไฟสวยงามฮะ เป็นถนนที่เข้าออกตัวเมืองฮะจากเส้นหลัก ตรงนี้เราก็อยู่กันเส้นเส้นริมน้ำฮะ จะเป็นโซนที่แบบร้านอาหารแบบเยอะๆหน่อยครับ เส้นนี้ก็เริ่มคึกคักฮะเริ่มมีรถเริ่มมีคนฮะ นี่ฮะถึงร้านแล้วที่เราจะมากินข้าวกันคืนนี้ฮะ น่าจะชื่อร้านบ้านริมน้ำมั้งฮะถ้าจำไม่ผิด ร้านอาหารบ้านริมน้ำ
จอดตรงไหนได้ครับ ตรงไหนนี่เหรอ ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้เลยนะ
นี่ครับบรรยากาศภายในร้าน คนค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ เต็มเกือบทุกโต๊ะฮะ สงสัยคนในเมืองมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ฮะ แถวแถวริมน้ำเนี่ยฮะ
ดูพระจันทร์เนี่ย พระจันทร์สีออก ส้มๆเหลืองๆ คล้ายที่สอยมาลัยเมื่อคืนแหละ แต่เมื่อคืนมันเป็นสีแดง แดงแบบแดงเลยอะ แดง แดงสีเลือดเลยอะ งงมากเลยเมื่อคืน ขึ้นมาถึง ไอ้ดอยสอยดาว ไอ้ดอยหัวโล้นข้างบน หันไปเจอเอ้า พระจันทร์สีเลือด วันนี้ก็มีอีก เห็นมาก เห็นไหม ในกล้องมันดูเป็นแบบเม็ดเล็กๆอะ โอเคฮะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง ผัดเผ็ดปลาหมึก ร้านนี้อร่อยมากเลย กินแล้วแบบ หยุดกินไม่ได้เลย โอเคฮะ เจอกันพรุ่งนี้เช้า
อันนี้ก็ขากลับนะ
โอ้ยหนาว หนาว โอ้ย
อยู่ดีอากาศก็หนาวแบบ
เออ
หนาวแบบหนาวจัดเลยอะ
คือหนาวมากเลยอ่ะ หนาวเหมือนอยู่บนดอยเลยอ่ะ โห ทำไมมันหนาวขนาดนี้วะ นี่กำแพงเพชรอุ้ย โหหนาวจัดเลยอ่ะ หนาวจัดเลยอ่ะ บนดอยเป็นไงบ้างวะเนี่ย
ผมไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวอะไรมาเลยเนี่ยเพราะตอนหนึ่งทุ่มอากาศมันแบบอุ่นๆนะฮะอุ่นๆ
โอ้ บนดอยนี่ทำไมนอนกันไม่ได้อะ
เย็นแบบสบายๆแต่อยู่ดีตอนสามทุ่มอากาศมันลดแบบลดแบบฮวบเลยฮะ
นี่กำแพงเพชรนะเว้ยหนาวชิบหายเลย สามทุ่ม
ลดแบบตั้งตัวไม่ทันอ่ะ คืออยู่ดีก็แบบหนาวมากเลยอะ
อยู่ดีๆก็หนาวงงมากเลยตอนนี้สามทุ่มเนี่ยสี่ทุ่มแล้วสามทุ่มห้าเก้า โอ้ สั่นเลย บ้าจริงๆบ้าจริงๆ นี่คืออะไรวงเวียน วงเวียนที่มีหอนาฬิกา โอ้หนาวอุ้ย ต้มยำทะเล ไข่ตุ๋นทะเลเดือด